เกิดขึ้นครับ
ดูครับตุบตับตุบตับเป็นของใครแข้งซ้ายทุ่งนาใหม่ครับเตะแม่งไปมั่วๆนะครับยืนห่างๆแต่ก็เตะไปก่อนครับ
เอาขยับเข้าไปลมร้อนดูจะเล็กกว่าหน่อยนะครับแต่ความเป็นมวยจังหวะฝีมือดูว่าจะครบเครื่องกว่าครับเอาเบียดเข้าไปหลุด มาดูกันที่วงในยังตีไม่ได้เลยครับโดนบิดเหลี่ยมทิ้งไปครับ
มวยคู่นี้นี่เป็นมวยใหม่ๆแกะกล่องมาแล้วครับ100 ปอนด์100 วิชาเราเห็นชัดเจนครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องชื่นชมทั้งสองคนนี้มีความพยายามในการออกอาวุธมากๆครับเอก
ยกแรกก็ล่อกันแล้วครับในยกที่2ก็ยังใส่กันอยู่ครับเอาซ้ายหลุดครับ
เอาเอา
แหมจะเอาคืนจะทำโทษไม่ได้ครับ ถอยเอาตัวรอดออกมาได้เลยครับ จังหวะทำแล้วหลุดครับดูจังหวะแหมชันเข่าเข้าหาครับเอาเตะเขาเราล้มเองครับลมร้อน
โอ้โห
เอาละครับประมาทไม่ได้นะครับเตือนไว้แล้วนะครับว่าทุ่งนาใหม่นั้นแรงทุกลูกแต่ว่าความเป็นมวยนี่อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับแต่ว่าอาวุธมวยแรงเอาลมร้อนในนี่เหนียวนึบนะครับอย่างที่บอกไว้แต่แรก บิดเหลี่ยมหักทิ้งไปเลยครับ มาดูกันเล็กกว่าหน่อยจะแข็งแรงเหลือเกินครับ
ขยับซ้ายกับขวาหมัดขวามาก่อนครับลมร้อน ทุ่งนาใหม่ขยับซื้อเข้าไปโยกเข้าไปแหมมาครับหมัดขวาลมร้อนอีกทีหนึ่งลมร้อนบอกว่าชื่อ ลมร้อนแต่ว่าตอนนี้อารมณ์ร้อนหรือเปล่าดูครับเอาลุยเข้าไปแม่แกมุดลงไปแบบนั้นนี่ไม่ได้กลัวเข่าเสยขึ้นมาเลยนะบางทีลมร้อน
เรียกว่าชนอย่างเดียวแล้วครับดูจังหวะการจับนี่เขาจับได้เปรียบด้วยแล้วก็แข็งแรงโอ้โห
หักคอไปดิโอ้
เอาละครับแฟนมวยนี่เฮกันสนั่นแล้วครับโดนเททิ้งไปดื้อๆแล้วครับ
จุก แม่ ก้นจำเบ้านี่จุกนะครับเอกจุกแน่นอน เอาจุกเหมือนกันครับคุณเอกก็จุกครับ
ขยับเข้าไปครับ <laughs> พยายามขยับเข้าไปครับ ทุ่งนาใหม่ ลมร้อนเตะขวาก่อนเลยครับเอาเตะซ้ายคืนไปครับฉาดหนึ่งครับแม่เสียงดังถึงโต๊ะผู้บรรยายครับ ฉาดซ้ายโต้คืนของทุ่งนาใหม่
แล้วครับประสบการณ์ยังไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่ว่าหัวใจครับเอาครับยกนี้ของจริงแล้วครับ
เบียดเข้าไปเลยนะครับจับปล้ำในโอ้โหดูจังหวะกดโอ้โห
โอ
เรียบร้อยเลยครับ
้ย
โดนเข้าไปที่หน้าเลยครับ
ตาแตกหรือเปล่าครับโอ้โหแต่ว่าแม่เจ็บเหลือเกินครับดูครับอาการนี้บาดเจ็บครับ เจ็บปวดครับ จบยก3เลยครับโอ้โห1 นาที 26 วินาที
เดี๋ยวดูภาพช้าๆนะครับจังหวะก้มลงไปพอดีนะครับโอ้โห
1 นาที 16 วินาทีครับบังลีโอ้โห
แล้ว ลมร้อนนี่แทงสวนเข้าไปเต็มๆครับ
โอ้โหไปเร็วมาเร็วครับ
นี่แหละครับเดี๋ยวเรามาดูภาพช้าๆนะครับจังหวะ ปล้ำในแล้วก็ไปกดไปแทงหน้าเลยครับโอ้โห เรียบร้อยแล้วครับ ดูมุมนี้นะครับอีกมุมหนึ่งนะครับ ปัง โอ้โห ยุติการชกเลยนะครับเพราะว่ามันเต็มคาราเบลจริงๆนะครับแบบนี้โอ้ย เรียบร้อยคู่แรกก็จบลงเร็วนะครับเพียงยกที่3เท่านั้นครับ ดูมุมนี้อีกที